สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ สืบเนื่องมาจากช่อง ชื่อว่า Half as Interesting นะครับ ได้มีการทำวิดีโอชื่อว่า Why Almost Every Town in America Has a Thai Restaurant หรือแปลเป็นไทยได้ว่าทำไมในทุกเมืองของสหรัฐจะต้องมีร้านอาหารไทย โดยในเนื้อหาของวิดีโอนะครับได้มีการเปรียบเทียบยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นมีชาวเอธิโอเปียอาศัยอยู่ในสหรัฐ ราว สามแสน คน แต่ว่ามีร้านอาหารเอธิโอเปียเพียง ห้าร้อย ร้าน หรือคิดเป็นสัดส่วน หนึ่ง ร้านอาหารเอธิโอเปียต่อชาวเอธิโอเปีย หกร้อย คน และรวมถึงชาวอินเดีย สี่ ล้านคน มีร้านอาหารอินเดีย ห้าร้อย ร้าน หรือเท่ากับ หนึ่ง ร้านอาหารอินเดียต่อชาวอินเดีย แปดร้อย คน แล้วก็พูดถึงชาวเม็กซิกันนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน ร้าน หรือเท่ากับร้านอาหารเม็กซิกัน หนึ่ง ร้าน ต่อชาวเม็กซิกัน หกร้อยหกสิบเจ็ด คน แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ สัดส่วนประชากรไทยในสหรัฐอเมริกามีอยู่ประมาณ สามแสน คน แต่ว่ามีร้านอาหารไทยอยู่ถึง ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ร้าน หรือคิดเป็น หนึ่ง ร้านอาหารไทยต่อคนไทย ห้าสิบห้า คน ซึ่งเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆนะครับ ก็จะถือว่าเยอะมากๆ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ทางวิดีโอก็ได้ตั้งคำถามว่า แล้วทำไมถึงมีร้านอาหารไทยมากมายขนาดนั้นในสหรัฐ ซึ่งในวิดีโอนะครับ ก็กล่าวถึงรสชาติอาหารที่ถูกใจชาวอเมริกันนะครับ แล้วก็พูดถึงการที่รัฐบาลไทยได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้อาหารไทยเผยแพร่กระจายไปทั่วโลก และนอกจากนั้นนะครับ ยังพูดถึงรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ พูดถึงการคิดค้นผัดไทย แล้วก็มีการพูดถึงการทูตทางด้านอาหารของประเทศไทยนะครับ และนอกจากนั้นทางวิดีโอก็ยังได้มีการพูดถึงการที่รัฐบาลไทยมีการส่งเสริมให้อาหารไทยเป็นที่รู้จักของชาวโลกเพื่อสร้างรายได้ แล้วก็รวมถึงการโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับ โดยวิธีการฝึกฝนเชฟอาหารไทยจนชำนาญแล้วส่งออกไปเผยแพร่อาหารไทยยังต่างประเทศ โดยเนื้อหาของวิดีโอยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า จากการสนับสนุนโครงการของรัฐบาลนี้ทำให้จำนวนร้านอาหารไทยในต่างประเทศเพิ่มขึ้นราว สาม เท่าตัวจาก ห้าพันห้าร้อย ร้านเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ร้าน และส่วนในสหรัฐอเมริกานะครับ เพิ่มจาก สองพัน ร้านเป็น ห้าพัน ร้าน ครับผมสำหรับเนื้อหาอื่นๆของวิดีโอนะครับ แอดมินจะแปะลิงก์ไว้ตรงช่องคำอธิบายเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ชาวต่างชาติได้รับชมวิดีโอดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งตอนที่แอดมินกำลังแปลคอมเมนต์อยู่นี้ก็เป็นพันคอมเมนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันได้เลยครับ ชาวต่างชาติท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า การทูตทางด้านอาหารของไทยเป็นเรื่องที่ฉลาดมากสำหรับการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ ความเห็นชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่า มีร้านอาหารไทยในบ้านเกิดของฉัน แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งอยู่ใกล้ๆเมืองของฉัน ฉันสงสัยมานานแล้วว่าทำไมการตกแต่งร้านและเมนูของพวกเขาจึงคล้ายๆกัน และตอนนี้ฉันก็เข้าใจแล้ว มันเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ใครจะไปเดาได้ล่ะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า มีร้านอาหารไทยในเมืองที่ผมโตมา และผมก็ได้ไปที่ร้านอาหารไทยมากมายหลังจากนั้น แต่ผมคิดว่าไม่มีร้านไหนดีไปกว่าร้านในเมืองของผม ผมแค่เดินเข้าไปในร้านแล้วก็สุ่มเลือกอาหาร แล้วหลังจากนั้นผมก็เพลิดเพลินกับอาหารเสมอๆ และหลังจากนั้นเจ้าของร้านก็เริ่มรู้จักผมแล้วก็ภรรยา บางครั้งเมื่อเขามารับออเดอร์ ผมขอให้เขาทำเซอร์ไพรส์ให้ผมด้วยเมนูอื่นๆ และมันก็ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังเลย มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และเมื่อพวกเราเข้าเมืองเราจะไปที่นั่นเสมอ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้ก็บอกว่า โดยปกติแล้วโครงการของรัฐบาลแบบนี้มักจะออกมาแบบคร่าวๆ แต่จริงๆแล้วผมไม่มีอะไรนอกจากความเคารพต่อประเทศไทยในเรื่องนี้ มันเป็นอะไรที่ฉลาดมากและปราศจากความขัดแย้ง และถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นโฆษณาก็ตาม แต่ว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ฉันหวังว่าจะมีร้านอาหารไทยในระยะ ห้าสิบ ไมล์จากเมืองของฉัน ฉันไม่เคยกินร้านอาหารไทยมาก่อนจนกระทั่งได้ไปเรียนมหาวิทยาลัย หวังว่าพวกเขาจะมาที่นี่ นิวเม็กซิโก คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับ เป็นไอเดียที่บรรเจิดมาก พวกเราควรสู้กันด้วยเรื่องอาหาร ไม่ใช่สงคราม มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เป็นเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับ นั่นก็คือชาวอินโดนีเซีย โดยชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะชาวอินโดนีเซีย ฉันคิดว่ารัฐบาลของเราควรจะทำแบบนี้เช่นเดียวกัน เรามีอาหารจานเด็ดมากมาย ถึงเวลาแล้วที่โลกควรจะรู้ว่า อินโดนีเซียมีอะไรมากกว่าบาหลี มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันเคยสงสัยว่ายังมีพ่อครัวเหลืออยู่ในประเทศไทยหรือไม่ หรือว่าคนไทยเคยถูกบังคับให้ไปที่แมคโดนัลล์หรือไม่ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็กล่าวแบบติดตลกนิดนึงนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป ชาวต่างชาติท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ในซีแอตเทิลมีร้านอาหารไทยมานานหลายทศวรรษแล้ว และในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ซีแอตเทิลเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่คุณสามารถหาอาหารไทยกินได้ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ มีร้านอาหารเอธิโอเปียแห่งหนึ่งในเมืองทูซอนแอริโซนา แต่ฉันไม่แน่ใจว่าร้านนี้ยังอยู่หรือไม่ และเมื่อพูดถึงอาหารไทย ฉันรู้สึกประหลาดใจมากที่มีร้านอาหารไทยอยู่ในเมืองเรกยาวิก ซึ่งเป็นเมืองหลวงของไอซ์แลนด์บ้านเกิดฉัน อาหารที่นั่นมีรสชาติเผ็ด แต่ว่าก็น่าพอใจ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ฉันเพิ่งเจอร้านอาหารไทยในเมืองของพี่ชายของฉัน ซึ่งมันห่างออกไปไม่กี่ช่วงตึก และฉันก็ไปที่นั่น แล้วก็พบว่าอาหารอร่อยมาก เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า บางทีสิ่งนี้มันฟังดูเหมือนเป็นกลอุบายที่หลอกลวง แต่ว่าเมื่อพิจารณาถึงจำนวนร้านอาหารจีนและร้านอาหารญี่ปุ่นในสหรัฐอเมริกา มันก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ประเทศไทยจะไม่อยากถูกทิ้งจากเวทีระดับนานาชาติ นี่เป็นเรื่องที่ฉลาด เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่า นี่คือสิ่งที่อยากให้พวกเราช่วยกันพิจารณา มีใครเคยไปทานอาหารไทยแย่ๆบ้างไหม ฉันได้ไปทานอาหารไทยมากกว่าร้อยแห่งทั่วสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก และฉันสามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่เคย ฉันเคยเจออาหารเม็กซิกันที่ไม่ดี เคยเจอไก่ทอดที่ไม่ดี เคยเจอร้านอาหารอิตาเลียนที่ไม่ดี เคยเจอแฮมเบอร์เกอร์แบบแย่ๆ และแน่นอนเคยเจออาหารจีนแย่ๆ แต่สำหรับร้านอาหารไทยที่แย่ๆ ฉันไม่เคยเจอมันเลย บางทีนี่อาจจะเป็นเพราะโปรแกรมของรัฐบาลไทยก็ได้ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้แสดงความคิดเห็นแบบสั้นๆไว้ว่า ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่เป็นเรื่องที่ make sense ฉันมักจะสงสัยอยู่เสมอว่าทำไมถึงมีร้านอาหารไทยในบ้านเกิดของฉันในเวสต์เวอร์จิเนีย ที่ซึ่งไม่มีประชากรผู้อพยพชาวไทยเลย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นซึ่งค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็น่าสนใจนะครับโดยเขาบอกว่า ในขณะที่ฉันแน่ใจอย่างยิ่งว่าทางการไทยสนับสนุนร้านอาหารและสร้างเอกลักษณ์ของอาหารไทย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ร้านอาหารไทยทั้งหมดในสหรัฐอเมริกา วิดีโอนี้ไม่ได้กล่าวถึงประชากรลาวกัมพูชาเวียดนามและม้งในสหรัฐอเมริกา เมื่อผู้คนเหล่านั้นเปิดร้านอาหารพวกเขามักจะบอกว่าเป็นร้านอาหารไทย พวกเขามักจะทำเมนูที่ได้รับความนิยมของไทย ฉันรู้จักร้านอาหารไทยในฟีนิกซ์ซึ่งตั้งมานานกว่าสองทศวรรษ ร้านอาหารไทยเหล่านั้นเจ้าของร้านส่วนใหญ่ไม่ใช่คนไทยแต่ว่าเป็นผู้อพยพจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งผู้คนเหล่านั้นก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทย เพียงแค่คุณไปร้านอาหารไทยและเห็นสไตล์การตกแต่งที่คล้ายๆกัน จงอย่าคิดว่านั่นเป็นโปรเจกต์ของรัฐบาลไทย โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า มีเรื่องตลกอย่างหนึ่งก็คือภรรยาของผมทำงานในร้านอาหารไทย และเจ้าของร้านอาหารไทยเหล่านั้นเป็นคนลาว ครับผมนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับจากวิดีโอที่มีชื่อว่า ทำไมทุกเมืองในสหรัฐจะต้องมีร้านอาหารไทย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ